สวัสดีครับคลิปนี้อยู่ที่อู่พรประภัสสรนะครับ ที่อู่นี้อู่ไม่ใหญ่แล้วครับแต่ว่าเครื่องมือนี่ล้ำมากครับ มีเครื่องตัดเลเซอร์อะไรพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ เกี่ยวแล้วก็รถตีดินนะครับ ที่ทางอู่ต่อนะครับ ที่นี่คือ ต่อรถใหม่แล้วก็ บิวรถด้วยนะครับ งานแน่นมากครับช่วงนี้ ครับ แต่นี่นะครับรถ ตีดินที่ต่อใหม่นะครับที่นี่ก็ต่อไปโอ้เยอะเยอะมากแล้วครับหลายสิบคันแล้วครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ทีมงานพรประภัสสรได้สรรสร้างขึ้นมาหรือว่ารังสรรค์ขึ้นมานะครับของดีเมืองเหน่อครับ รถตีดิน รถตีดิน เขาเรียกอะไรอะ สายเลือดสุพรรณนะครับคันนี้ นะ เขียงกี่เขียงเนาะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21เขียงนะครับ แล้วก็เป็นก้อน12 HD นะครับ คันนี้ดูจากโครงสร้างเลยนะครับ น่าจะเป็น ตู้แอร์นะครับน่าจะเป็นตู้แอร์ แบบ ยก ดัมได้นะครับเพื่อจะ ดูแลซ่อมบำรุงชุดเกียร์อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนรถเกี่ยวนี่ รถใหม่ที่ส่งหมดแล้วนะครับ ก็ช่างก็กำลัง เริ่มวางแผนขึ้นใหม่อีกแล้วครับ เลยไม่มีรถให้เรา รีวิวเลยนะฮะก็จะมีแต่ รถปั่นนะครับ ครับผมและนี่ก็เป็น รถที่เข้ามาบิวนะครับที่เข้ามาตัดช่วงล่างนะครับ ครับ ครับและนี่ก็ ทีมช่างนะครับก็กำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูไกลๆนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวน ทีมช่างนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ พอดีวันนี้เข้ามา เที่ยวหาอาจารย์ช้างนะครับ แล้วก็นี่อาจารย์ช้างครับ นะฮะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับทุกคันของอู่ที่ทำออกไปคือจะต้อง ผ่านมือของอาจารย์ช้างแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ที่รังสรรค์ผลงานออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายห่างๆนะครับไม่ได้ทักทายอะไรมากนะครับ ช่วงนี้งานเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใกล้หน้าเกี่ยวแล้วครับ งานเยอะไหมครับอาจารย์
โอ้โห สุดยอดเลยครับช่วงนี้
แน่นเลยใช่ไหมครับ
เก่งเยอะกว่าครับ
นี่ก็เป็นอีกหางนะครับที่ขึ้นไว้ ตอนนี้ที่เห็นจอดบิวอยู่นี่ ประมาณ 3-4 คันนะครับแล้วก็จะมีตู้แอร์อยู่ด้านหน้าฮะ เดินไปดูกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งเป็นรถบิวนะครับ อ๋อ มาเจริญการช่างตู้แอร์นะครับ ยังไม่เห็นนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับยังไม่ได้ถามช่างเลย ตอนนี้ให้ดูรอบคันกันไปก่อนนะครับ ป๋าคันนี้มาบิ้วอะไรบ้างครับ
รีวิวทำไดไขคอครับ
อ๋อติดตั้งใหม่เลยใช่ไหมครับ
ตั้งใหม่
อ๋อคันนี้ก็จะติดตั้งชุดไดคลายคอนะครับ ของเดิมไม่มีมาใช่ไหมฮะ
ยังไม่มี
ไม่มีอ๋อครับ เนี่ยก็คือชุดไดคลายคอนี่ก็จะได้ว่า เป็นอีก ระบบหนึ่งที่สำคัญนะครับ เวลาที่ข้าวเข้าผิดรูป เข้าผิดเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ก็จะไปติดไปพันเราก็สามารถที่จะคลายคอได้เลยไม่ต้องใช้คอม้าหมุนเพลานะครับ สะดวกสบายครับ อ๋อแล้วก็ติดตั้งขาค้ำท่อนะครับ นะฮะในรูปที่กำลังเห็นนะครับ ก็คือ FC ท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะซ่อมรถเช็ครถบิ้วรถ หรือจะต่อรถใหม่นะครับก็แนะนำเป็นอู่ที่ผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งอู่นะครับก็คืออู่พรประภัสสรนะครับ ก็คือรถเกี่ยวของเขางานจะเนียบจะเนียนนะครับ วันนี้มาไม่มีรถให้ดูนะฮะ ส่งหมดแล้วครับ ก็ทีมช่างกำลังวางแผนขึ้น ตู้ใหม่อีกนะครับ กำลังจะขึ้นใหม่อีก หลายคันเลยนะฮะ ยังพอมีคิวเหลือนะครับมาโทรมาปรึกษาพูดคุยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว พบเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ